โอ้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 
ป้าก็ง่อม
เอ้ยเดี๋ยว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 
ป้าก็ง่อม
เง่าตายเง่าตายเง่าตาย มึงง่อมกะมา โอ้
อาเพ
โอ้อีล่ำเหลือ
อืม ไปเจียงไฮ้ก็ได้เนาะ
โอ้ เนี่ย
ถามว่าเลี้ยงแฉบ
โอ้โห อันนี้มันของไผ่ล่ำเหลือปดโทเป็นลำเจอะเลอะ
เนี่ยกะ
เออ
ของคนหนุ่มคนกำกะ
ของไผ่
ถ้าเตะในงานก็ต้องเตะไปปเลี้ยงแฉบบุญ
เอา อันนี้ของพ่อเลี้ยงแสบ
อืม
ของไอ้บิน
ฮะ
ของไอ้บิน
ของไอ้บินก็เป็นน้องเป็นนุ่งก็ย้อมย้อมมาหน่อย
โอ้แล้วของป้าหนาน
ของพ่อหนาน
อ๋อ หนานไหน เดี๋ยวป้าจันอ้วนนะ
ป้าจันอ้วน
กูว่าไปได้ชะตางละ อุ้ย ของคนหนุ่ม ป้าเลี้ยงแสบ ของป้าเลี้ยงบิน ของไอ้อินผลตะกี้ อันนี้ถ้าอย่าแตนะ บเหลือแล้วโหยไปละ
ไม่ไม่ใช่ก่ะ
บะใจบะใจ เฮ้ยจะไปยิงมาดังนี้ โอ้แม่นวลหันและใจบดีพอว่าสัตว์ยงยงยงฮะ
ทำไม
จบแล้วเจ้าแม่งอม
แม่งอมขอบพระคุณครับ อ่าโอ้มีเสียงตบมือคนในตบมือขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกพฤศจิกายนทุกคน
อ่าไผ่บะตบ
ชื่อหวยของให้สวัสดไปไกลมา
เอ๊แต่ เออเมื่อได้สองตัวสามตัวก็ว่าไปกะ
อ่ะยังมาถึงไหนนะมาเดี๋ยวนี้นะ
ยังมาถึงไหนเต้อ
โอ้ยห้องไปคือพออินผล